ประเภทเนี่ยเราก็กำหนดเองแล้วครับว่าจะประเภทอะไรนะครับให้เซลล์ตรงนี้ครับ1ถึง6เนี่ยให้มันคงที่ไอ้ตั้งแต่7ลงมาเนี่ยมันสามารถซ้อนลงไปได้นะครับไปที่มุมมองนะครับแล้วก็ไป ตรึงแนวนะฮะตรึงแนวโอเคเนาะโอเคทุกคนที่มีลิงก์นะครับมีสิทธิ์อะไรมีสิทธิ์ได้แค่อ่านนะครับ
ผมเนี่ยได้รับหน้าที่เก็บตังกีฬาสี ควบคุมเงินตั้งเยอะตั้งแยะจะทำยังไงที่จะโปร่งใส จะทำยังไงคือทำแล้วก็จะส่งให้ไลน์ให้กับเพื่อนๆในกลุ่มดู แบบเรียลไทม์ ทำไฟล์ยังไงถึงจะให้ทุกคนเห็นแล้วสามารถไม่สามารถแก้ไขได้แต่ว่าเห็นทุกการเคลื่อนไหวเลยเบิกจ่ายอะไรยังไงสามารถดูย้อนลงย้อนหลังได้สบายๆแบบเรียลไทม์ เป็นปัจจุบันเลย นึกออกแล้วฮะคุณผู้ชมครับแล้วเราไปดูกันนะฮะว่าวิธีการทำอย่างนั้นจะเป็นยังไงจะยากแค่ไหน ไปดูนะครับ
มาคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นนะครับโปรแกรมที่ผมจะใช้นะครับนั่นก็คือ Excel นะครับในการทำบัญชีนะครับ แล้วก็ Drive นะฮะแน่นอนว่าคุณผู้ชมต้องมี Gmail อย่างแน่นอนอ่ะยังไงก็ต้องมี Gmail นะฮะ โอเคสองโปรแกรมนี้สำคัญมากนะครับ มา เนาะเราไปที่ Excel เลยดีกว่า เปิด Excel มานะครับผมก็ตั้งตารางนะครับตารางนะฮะ จะ กำหนดก่อนเลยนะ ข้างบนนี้เป็นหัวข้อ ก็อันนี้ผมขยายแล้วนะขยายให้ทุกคนดูเลยนะครับ โอเคนะผมก็จะจัดการไฟล์แบบนี้ประมาณนี้นะครับตอนนี้ยอดตกเบิกนะผมก็ใส่สูตรเข้าไปนะครับ ซ้ำนะฮะ ตั้งแต่บรรทัดนี้นะฮะ ยาวลงไปเลย นะ จนถึงประมาณสักเอา500นะครับเป็น500เอ้ยไม่ใช่500รายการนะครับ เอาตรงนี้สิตรงนี้สิประมาณ500รายการเลยนะครับ Enter เข้าไปนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีผู้ถูกเบิกอะไรทั้งนั้นนะครับประเภทนะครับประเภทนี้ก็ยังไม่มีนะฮะ โอเค ซึ่งประเภทเนี่ยมันแน่นอนว่ามันจะต้อง ซึ่งประเภทเนี่ยนะฮะมันผมจะแบ่งเป็น ประเภทเนี่ยเราก็กำหนดเองแล้วครับว่าจะประเภทอะไรนะครับ รายการอะไรนะฮะเราต้องเบิกเท่าไหร่นะฮะ โอเคประมาณนี้นะครับ มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม ยอดคงเหลือนะฮะยอดคงเหลือโอเคเดี๋ยวใส่สูตรก่อนนะครับ ซัมนะครับ ยอดทั้งหมดลบกับ ยอดเบิกทั้งหมดนะครับ ประมาณนี้นะฮะอันนี้ก็ยังคงเหลืออยู่นะครับ ทีนี้เนี่ยผมก็จะจัดการเทสีใส่สีขาวทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็ใส่กรอบอันหน่อย เนาะ ใส่กรอบหน่อย นะครับ โอเค ใหญ่ขึ้นบ้างเล็กน้อยนะฮะ โอเคประมาณนี้เนาะแล้วก็ใส่สี เพื่อสีสันนะครับ เพิ่มสีสันให้มัน ดูสวยงามนะอันนี้กรอบใส่กรอบเข้าไปนะ อุ้ยไม่ใช่ที นี่ใส่กรอบเข้าไปโอเค นะฮะแล้วก็เพิ่ม2เส้นหน่อยละกันนี่ประมาณนี้ไม่ใส่ ใส่ สรุปยอดทุกเบิก นะฮะ นะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขยาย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 นี่ประมาณนี้นะครับ ตกแต่งนะครับ อันนี้เป็นตัวเงินยอดตัวเงินแล้วก็ใส่เป็น ยอดตัวเงินเข้าไปมีจุด question mark ไหมนะฮะ โอเค ใส่นี่ด้วยนะครับมีเป็นยอดตัวเงินนะครับใส่อย่างนี้ด้วยโอเคนะครับประมาณนี้นะ ตรงนี้เนี่ยเราก็ใส่กรอบสักหน่อยเซ่ นะฮะ แบ่งแยกกันชัดเจนนะครับประมาณนี้ละกันเนาะ ปึ๊บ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  สีสวยงามสวยงาม โอเคนี่คือยอดสรุปนะครับ ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นรายการทั้งหมดนะ รายการทั้งหมดเนี่ยผมก็ใส่ไปเลยนะครับ500รายการนะครับ ติดตารางสักหน่อย ตารางเนี่ย เราสามารถตกแต่งได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับเราสามารถตกแต่งได้ตามใจชอบเลยนะครับ ต้องการความสวยงามแบบไหนนะ ก็ใส่เป็นตารางแบบนี้แยกเป็นตารางนี้ให้มันแบบดูชัดเจนหน่อยนะครับ โอเคนะฮะแล้วทีนี้เวลากรอกข้อมูลยาวๆลงมาเนี่ยแน่นอนว่าตรงนี้มันจะ ลงมาเรื่อยตรงนี้มันคืออะไรวะ นี่ยอดอะไรวะยอดอะไรวะอันนี้คืออะไรวะอะไรใช่ไหมเราจะงงใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมก็จะจัดการให้เซลล์ตรงนี้ครับ1ถึง6เนี่ยให้มันคงที่แล้วก็ ไอ้ตั้งแต่7ลงมาเนี่ยมันสามารถซ้อนลงไปได้นะครับแบ่งเซลล์นั่นเองนะครับ ก็ผมจะคลิกตรงนี้นะคลิกตรงที่เซลล์ที่7นะครับ ก็นี่เลยนะครับ ไปที่มุมมองนะครับแล้วก็ไป ตรึงแนวนะฮะตรึงแนวนะโอเคเนาะประมาณนี้นะครับผม โอเครายการนะครับอันนี้คือเป็นการค่านะครับค่าอะไรล่ะ ค่าซื้อของอุปกรณ์นะครับ ทำป้าย ผู้เบิกเนี่ย เกรฟนะฮะเบิกไปเท่าไหร่นะฮะ 2,000 นะฮะ นี่เลยนะฮะประเภทอะไรนะฮะประเภทอะไรเราก็ถ้าใส่ก็ใส่นะครับถ้าไม่ใส่ก็ไม่ใส่นะครับ โอเค enter ลงไปนะครับถ้าหากไม่มี นะฮะก็จะประมาณนี้เราต้องการ ให้มันตัวตรงกลางสักหน่อยนะครับ เนาะ เกรฟ 2,000 เบิกไปเท่าไหร่นะฮะเราก็ใส่ question mark ไปด้วยนะเป็นยอดเงินเนาะ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะฮะคุณผู้ชมครับก็ นี่ก็เรียบร้อยละทีนี้นะครับอันนี้จะเป็นการสร้างเป็นเซลล์แล้วกันเป็น ยอดนะครับ โอเคนะฮะจากนั้นเรา save ครับ save นะฮะผมเอาไว้ที่เดสก์ท็อปแล้วกันเนาะ ก็จะตั้งเป็น เงิน สรุป รายรับนะครับ รายจ่าย กีฬาสีนะฮะ สีอะไรเราก็ใส่ไปเลยนะครับกีฬาสี สี แดงแล้วกันนะครับ เรียบถอเข้าไปนะเรียบร้อยนะประมาณนี้เนาะ ต้องการตรงนี้มันเป็น โอเค save นะฮะ พอเราได้ไฟล์แบบนี้แล้วนะคุณผู้ชมครับเราก็ไปที่ เบราว์เซอร์นะฮะเบราว์เซอร์เลย ไป Google นะเราก็ไปที่ นะครับ ได้นี่นะฮะ เห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหมนี่เลยได้นะครับ ได้เข้าไปนะครับ จากนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับเราก็จัดการนำไฟล์เนี่ยเอาเป็นโฟลเดอร์นะ ก็คือ add ไฟล์นะครับนี่ใหม่นะครับเห็นไหม กดใหม่แล้วก็ add ไฟล์นะเราอัปโหลดไฟล์นะครับเสร็จปุ๊บเราก็ไปที่ desktop นะครับ desktop เราก็เอากีฬาสีเข้ามาลอยนะฮะ นี่อัปโหลดเรียบร้อยนะฮะ หลังจากที่อัปโหลดเรียบร้อยนะเราเปิดเข้ามาเลยนะฮะเปิดเข้ามา มันก็จะได้ลักษณะนี้นะ ใน ไงล่ะ นะเราก็สามารถขยายได้ ตามใจเราเลยนะครับอันนี้ก็ นี่เห็นไหม นี่ก็เป็นออนไลน์นะครับเห็นไหมเป็นออนไลน์ละนะครับนี้แล้วเราแชร์นะครับมาบอกวิธีการแชร์กันนะครับ แชร์เนี่ยผมจะใช้วิธีการแชร์นะครับ วิธีการกำหนดค่านะครับทุกคนครับ ใครบ้างที่สามารถ อันนี้ก็จะเป็นการแชร์อันนี้ก็เป็นการแชร์นะครับ รับลิงก์ฮะ ใครที่ อันนี้คือทุกคนที่มีลิงก์นะฮะโอเคทุกคนที่มีลิงก์นะครับมีสิทธิ์อะไรมีสิทธิ์ได้แค่อ่านนะครับ เห็นไหม DRA Editor นี่คือเป็นผู้เขียนนะครับคือสามารถเขียนได้นะครับส่วนนี้คือผู้แสดงความคิดเห็นนะแสดงความคิดเห็นสามารถแสดงความคิดเห็นได้นะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ไอ้คัดลอกเนี่ยฮะคัดลอกลิงก์นะฮะแล้วก็กด เมื่อจะคัดลอกลิงก์แล้วเนี่ยตรงนี้ลิงก์ที่เราได้มาเนี่ยเราก็ไปแชร์ให้เพื่อนเลยนะครับไปแชร์ให้เพื่อนเสร็จปุ๊บนะครับ นี่เราก็ ปล่อยละใครที่เห็นนะครับใครที่มีลิงก์นะครับ คุณผู้ชมก็จะสามารถที่จะมานะฮะ มาดูรายละเอียดได้เลยตามสบายนะคือตามใจคือดูรายละเอียดได้ ทั้งหมดเลยฮะทุกคนครับก็จะประมาณนั้นนะครับถ้าหากว่าใครที่อยากได้ ไฟล์นี้นะฮะผมจะทิ้งลิงก์ใต้คลิปเอาไว้นะครับ เพื่อให้ดาวน์โหลดกันนะครับถ้าหากว่าใครอยากได้นะโอเคแบบฟอร์มนี้ผมให้ฟรีไปเลยนะครับเอาไว้ใช้เป็นแบบฟรีๆนะครับสามารถดาวน์โหลดได้นะครับ โอเคนะฮะสำหรับวันนี้ ไม่เข้าใจตรงไหนนะฮะ คุณผู้ชมทางบ้านไม่เข้าใจตรงไหนนะครับได้รับความรู้ตรงไหนหรือว่าผมอธิบายไม่เข้าใจหรือว่าผมอธิบายเร็วไปหรือว่า อะไรยังไงเนี่ยแน่นอนว่า ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับนี่เป็นขั้นตอนที่ ทำให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับ โอเคนะใครอยากได้ไฟล์นี้ก็สามารถ คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับโอเค
ฮะและเป็นยังไงกันบ้างนะฮะเป็นวิธีการจัดเก็บและก็เป็นการสร้างไฟล์ บัญชีเล็กๆน้อยๆนะและสามารถแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ด้วย ง่ายไหม ถ้าหากว่าคุณผู้ชมทางบ้านนะกำลังเจอปัญหาหรือว่าได้รับความรับผิดชอบมากมายแบบนี้นะทำตามแบบนี้ก็ได้นะเป็นเคล็ดลับดีๆนะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจากคุณผู้ชมไปแล้วนะถ้าเจอกันใหม่ในคลิปหน้านี้ไม่แน่ใจว่าผมจะทำคลิปอะไรนะฮะยังไงก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกระทืบไลค์ให้ผมด้วย เอาล่ะไปแล้วฮะเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย